วันนี้ใส่ชุดสีแดงแล้ว
วันนี้มานำทีมเจ้าบ่าว
บ่แม่นเฮาเป็นเจ้าภาพตั้งเฮาบ่าว
<laughs> มานำทีมเจ้าบ่าวได้วันนี้เนาะ
มาพร้อมเจ้าบ่าว
เจ้าสาวของคอยหัวใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยวันมีวันน้องเปิดประตูคอยหา
งานละพี่น้อง เพิ่นกำลังหับเขยพี่น้อง นี่คือการหับเขยพี่น้องก่อนสิ เพิ่นจะมีพิธีหับเขย ไปเลยพี่น้อง ล่างล่างโคนตีนเขยพี่น้อง ขบวนขันหมากพี่น้องอืมกำลังหอดเทือนเจ้าสาวแล้ว
แม่นวันนี้ชยานิธิออกไม่สิบเอ็ดคำมาพร้อมพร้อมนักปราชญ์อาจารย์เป็นมานังคุณหาร
เข้าพิธีสู่ขวัญแล้วพี่น้อง
ก็ว่าแม่นแล้วโค้งสร้างแก้วว่ามือนี้เป็นมือดี ชัยยาดิธิก็ว่าถึงอมุตตโศกทิติโยกผมว่าวันดีเป็นวันมหามงคลสลากการผ้าขาวระซอง นากะตรึกปองวันนี้เป็นวันชยาดิธิอมุตตโศกจำเริญโลกจักรวาล เป็นวันตุดสงกรานต์พญาสังขารขึ้นปีใหม่ใช่เสียสวัสดี เครื่องหงฟ้าสุริยะพงลักษมีวันนี้เป็นวันนี้วันสยาดิถีอมุตตโส โตไปนี้แม่นโตกไม่จันขันไม่นี่แม่นขันไม่แก้วพวกเขาแก่เพิ่นเลือกได้มาแล้วผู้สีแตงผ้าขวัญ มีแต่ผู้สมควรแม่คำกัดแม่แก้วมีสองคนตอนนี้แล้วผู้เคยแต่งผ้าขวัญ เพิ่นจึงมวนดาดีแต่งแล้วมีทั้งเรากองแก้วใส่ผ้าขวัญส่วนกันมามวนตาผูกแขนแต่งตามแผนบูห้านความเขา ฝูงผู้เฒ่าเจ้าโกดลุงตาไปเซินเอาเพิ่นเข้ามานั่งในศาสตร์ เพิ่นจึงพร้อมกันอาโอกาสให้ข้าน้อยบาทเป็นหมอพรหมอพระ มาหาเอาความดีความงาม มาเฮียห้องเอาเอ้ยขวัญเกื้อเจ้าทั้งสอง อย่าได้ไปเที่ยวลินแก้มพงพนาขวัญเกื้อเจ้าอย่าได้ไปอยู่สอนส้มเสือนักหลวง ขวัญเกื้อเจ้าอย่าได้ไปส้มดวงดอกไม้ในเขาคงตะเมน เดินจะมาตะรองสอยสังวานเออวดนี่ทั้งสวัสดีมือนี้เป็นมือดีๆเสยอมุตตาโส สีติโยพร้อมลักษณา ให้เป็นอาวหะวิวหะอนิวดีวิเศษ ตั้งเจรการสีน้องขั้นพร้อมกูใหม่ ให้ทั้งสองผัวเมียมีอายุยืนยานน้อยหอดหอยควบเขาเน่านาน ให้เจ้าได้หยุดซักบริวารมีลูกหลานแสนซ้ำสร้างมาพังงัวควาย
เส ที่ไหลเมื่อยามฝนนองน้ำเต็มล้นสองฝั่งคลอง ยามเลี้ยวมองน้ำนองหลั่งไหล เมื่อยามน้ำลงก็คงเหลือแต่หินไว้ ทิวทัศน์ป่าดงแห่งใด ใสจะงาม เท่าเส บางเหี โอ้ น้องเสบางเอียงนี่เอ่ยแสนงามเกินจะเปรียบเบยสุดจะเอ่ยความหมายของมัน ธรรมศาสตร์แห่งนี้ เหมือนมีมนต์ฟ้าเสกสรร เหมือนน้ำไหลจากสวรรค์ ส่วนในพานยังสมสุขใจ น้ำเส ที่ไหลเมื่อยามฝนนองน้ำเต็มล้นสองฝั่งคลอง ยามเลี้ยวมองน้ำนองหลั่งไหล เมื่อยามน้ำลงก็คงเหลือแต่หินไว้ ทิวทัศน์ป่าดงแห่งใด ใสจะงาม เท่าเส บางหี
แขกลูกค้าเจ้าว่า แต่สำหรับพิธี ก็คงสิสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยว่าสันสนอ ว่าหันกาถือว่าเป็นพิธีสมบัติสมมาปูญา
ลมพี่น้อง
ลุงป้า เอาอา
ความม่วนซื่นกำลังสิเริ่ม
และกญาติพี่น้องเออทั้งสองข้างล่างฝ่ายสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เราบัดนี้ก็คงจะได้เข้าสู่ พิธีแห่งคมมนคมซื่นว่าสันสา เนาะพระแม่นว่าเฮ็ดไปตามสเต็ปเนาะไปตามวาระแต่ก่อนสิเข้าสู่ คมมนคมซื่นประการระวงเนาะกาขอ เรียนเชิญเจ้าภาพเราทั้งสองข้างล่างฝ่ายนี้แล้วเนาะมายืนปรากฏกายด้านหน้าเวทีเนาะทั้งสองกับสองฝ่ายนั้นเนาะขึ้นมา กล่าว คำอวยไส้ให้พร ให้กับ ครูสม
กินหยังอ่ะ
ข้าพเจ้า มีแต่ไล่ซื้อไล่น้ำของท่านเจ้าภาพฝ่ายซ้ายเด้อเนาะส่วนฝ่ายนี้เขาบอกท่านใดไล่ซื้อเนาะขออนุญาตเอา อาณาใส่บัตรเซิร์นเนาะ มันสิมีไล่ซื้อไล่น้ำละเอียดอยู่ใน
นักห้องกินซอยจุพี่น้อง
ใส่บัตรเซิร์นเนาะเพื่อสิได้เซิร์นทั้ง เจ้าภาพ ทั้งสองกับสองฝ่ายเท่านี้ละ
จง ห้องหักให้ยืนยาวมัน อย่าแปรผัน ถึงวันแก่เท่าลงไป ทรัพย์สินเงินทองขอจงให้น้องหลั่งไหล แม้เกิดลูกหญิงชาย ให้เลิศด้วยปณิธาน บัดนี้ทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้ว ได้เป็นผัวที่เมียเดียว แน่แล้วคงความสุขสันต์ เมื่อยามผิดพลาด ผิดไป อภัยให้กัน ดวงใจสองจงยึดมั่น ก่อนคำว่าหัวเดียวมีเดียว
เอาเกี้ยวเกี้ยวกันเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาวเด้อ เอาเกี้ยวเอาเลิกเอาไส้ เกี่ยวเอาคมลำคมรวย ขอให้มันคงทนงแก่นกันและกันเด้อล่ะเด้อ
คำเอ้ยไปว่าสารวัตรเขาอยากจูงแขนต้องมาเบิ่งเดโนเกี่ยวกันเอาสารวัตรละเกี่ยวกันเฮ้ยเกี่ยวกันเอาสารวัตรเกี่ยวกันเกี่ยวกันในสารวัตรเออเตี้ยลงอาสารวัตรละเตี้ยลงเฮ้ยเตี้ยลงอาสารวัตรเตี้ยลงเตี้ยงามให้มาจังกันดิลุกขึ้นสารวัตรลุกขึ้นลุกขึ้นเอาสารวัตรลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วขอเชิญพ่อต่อเชิญแม่เชิญพ่อให้มามวนน้ำกันสารวัตรนี้ลุกขึ้นเตี้ยลงโอ้ยละว่าคนเอ้ยพอตนาถึงนี้สารวัตรไอสิขอลาก่อนขอจบก่อนสารนอบาทไทยลำไอสีเต้าละโอ้ยนั่นละนาคนงามดีนาแล้วนาคนทางนี่เอ้ยกินแกงกบสองมือนกเจ้าก็กินแกงเขียดสองมือเย็ดที่นี่ใส่เสื้อสิงสิหัดนุ่มอ่อนต่ออยากสองมือเสียอ่อนบายบายเด้อยากสองมือสอนไปกำเด
เป็นทางใดหนอแม่โอ้ยสิลีกเว้นทางใดหนอแม่ปวดตบเป็นเป็นแท้แท้เพิ่นมาแล้วเรื่องเอาโอกอังเอาสิรอดสิเฮ็ดจังไดปะปดยงออนไลน์สั่งไว้แท้นอดีแก้โตไปติ้งตอนแก่พาเขาสิขาเฮาทิมแม่นทั้งสองเหตุผลฟังบอกขึ้นดอกรับรองจังได้น้องก็ยอมทุกประการถ้าได้ผัวก็พังประตูห้องเอาปืนจ้องขมับหน้าสงสารถามว่าสู้เอากันจนไปความสัมพันธ์น้องและกันหายใจต่อไปว่าถ้าไอ้นี่เป็นสามีที่ดีนอโอ้ยถ้าไอ้นี่เป็นผัวที่ดีนอคงสิบ่พบพอจังสิดอกแน่นอนลองคิดย้อนว่าอายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายตั้งตีให้เฮ็ดดีกับปล่อยดากินสุราเมาปีนมาไว้เป็นแต่ละวันเป็นอายนั่นสิทนอยู่ดอกจังได้ต้องไว้ขอชีวิตอย่าเฮ็ดไรดอกคนนี้โอ้ของเขามันยากกิเลกะน้องมันเขี้ยวน้องมันซัวมันบ่ดีแน่เปิดมาพี่อย่าไปเฮ็ดเขามาขาน้องนี่อย่าไปเฮ็ดเขา
เอาความสนุกสนานด้านหน้าเวที เยอะเข้ามาเอาเยอะเข้ามา
ที่มันคอยติดตามเธอร่ำไป ต่อให้ปีนต้นงิ้วฉันก็เธอคนนั้นฉันต้องปีนตั้งตา